สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <coughs> ตอนเช้านะฮะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง <coughs> พี ซี พี เหมือนเดิมนะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะ ไอตัวลูกปืนนะ ของมามืดนะครับ แล้วก็ของเอ่อ อะไรครับเนี่ย ผมอ่านไม่ได้นะภาษาอังกฤษนะ ขอโทษทีด้วยนะครับ ใครอ่านออกก็ดูเอานะครับ <coughs> ถามว่าลูกไหนดีมันก็ดีเหมือนกันหมดแล้วนะครับ มันแล้วแต่รุ่นของปืนที่ใช้นะครับ ถามว่า ใช้ได้ไหมมันได้หมดนะครับ ไม่เกี่ยวว่ามันดีไม่ดี แต่ก็อาจจะมีผลบางบางบางรุ่นนะ ที่ใช้ไม่ได้นะครับ ปรับแล้วก็ไม่เข้ากลุ่มอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าปืนดีๆมันก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะมันก็ปรับได้ ถ้าสมมุติว่าเราปรับตัวนี้มามืดเนี่ย ปรับได้แล้วไปยิงตัวนี้มันก็ไม่ได้นะครับ มันก็คนละอย่างกัน มันก็ต้องปรับใครปรับมันนะฮะ อ่าแล้ว <coughs> ปืนเนี่ยที่มันเมื่อวานผม ได้ลงคลิปไปแล้วก็ไปเทสดูแล้วมันมันไม่ได้เนี่ยก็ มันเกิดจากที่ว่า เอ่อ ตัวที่ผมพูดนั่นแหละครับ เล็กนะฮะ อันนั้นเราจะไม่พูดถึงแล้วนะครับ แล้วทีนี้มามีคนนึงมาถามผมนะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งมาถามว่า เออยิง ที่ผมว่าจะทำคลิปให้เขาดู แต่ผมไม่ได้ไปทำหรอก ยิงระยะ ห้าสิบ เมตร แล้วปรับขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเนี่ย แต่ผมไม่ได้ไปทำให้ดูนะครับ ยิงให้ดู เพราะว่าถ้าเรายิงไกลขนาดนั้นเป้ามันต้องอยู่สูงนะ มันอ่า ในการยิงนะมันจะสูงหน่อย เราจะเป้าไหนไปวางอะใช่ไหม ผมจะพูดคร่าวๆให้ก็แล้วกันนะฮะ คนที่ยิงเป็น คนที่เล่นเคยเล่นแล้ว คน ที่เคยใช้แล้วเนี่ย พวก พี พี ไอ ปืนเนี่ย ก็จะรู้ว่า ในการยิงสัตว์เนี่ย เราตั้งไว้ สามสิบ เมตรเนี่ย เราเราไปเจอสัตว์ที่มันอยู่ปลายไม้เนี่ย เราจะยิงแบบเอ่อเอาเป้าเนี่ยเล็งใส่เลยเนี่ย ที่มันสูงหน่อยเนี่ย สูงประมาณอ่ะ อย่างสมมติแบบจากพื้นขึ้นไปหาปลายไม้เนี่ย สามสิบ เมตรอย่างเงี้ย แล้วเราก็อยู่ระยะที่จะยิงไปหาต้นไม้ที่ปลายต้นไม้เนี่ย ประมาณ อ่าสามสิบเมตรสามสิบกว่าเมตรเนี่ย เราเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะยิงโดนไม่โดน นะ บางคนก็ไม่รู้ก็ซื้อมาก็ยิงเลยก็คือว่าเออเห็นนกเอ้ยอยู่ปลายไม้เว้ยแล้วก็ยิงเลยอย่างเงี้ย หรือเป็นกระรอกอะไรก็ช่างเถอะ มันไม่โดนนะครับ ถ้าหาว่าองศาของการยิงเนี่ยมันมันตั้งเกินไปเนี่ยมันจะไม่โดนนะลูกกระสุนเนี่ยของปืน พี ซี พี เนี่ยมันไม่เหมือนพวกดินปืนพวกอ่า ลูกกดจุดสองสองอะไรอย่างนี้นะครับ ในการยิงขึ้นเนี่ย ถ้าคนเล่นเป็นเขาจะรู้กันว่า ต้องยิงยังไงนะฮะถึงจะโดนนะครับ ถ้าเราเอากากบาทเนี่ยไปใส่ตัวอของสัตว์เลยเนี่ยมันจะไม่โดนนะครับ มันก็จะข้าม นะฮะถ้ามันสูงเกินไปเนี่ยถ้าเราอยู่ต่ำเราอยู่ต่ำเกินเนี่ย ลูกกระสุนมันจะข้ามนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าระยะที่เรายิงอ่ะ มันสูงแบบนั้นจริงไหม แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ใกล้เนี่ยอยู่ใกล้เออสมมุติว่าเราอยู่ใต้ต้นไม้เรายิงขึ้นไปเนี่ยระยะ อ่าไม่กี่เมตรเนี่ยสิบเมตรเนี่ย กากบากได้ครับมันก็ยิงได้เพราะมันใกล้นะครับ แล้วทีนี้การยิงก็ต้องมีเผื่อขึ้นเผื่อลงด้วยนะฮะ ถ้าไม่มั่นใจถ้าหากว่าคุณซื้อมาแล้วคุณยิงสัตว์เออทำไมมัน เราไปยิงยิงยิงแล้วทำไมมันไม่โดนวะอะไรเงี้ย ก็ ต้องมาลองดูนะฮะ ก็ตั้งใส่ไอ้นั่นแหละต้นไม้นั่นแหละแล้วก็ยิงองศาที่เราอยากจะยิงนั่นแหละ ยิงดู ว่ามันโดนไหมแล้วมันตกจุดไหนนะฮะลูกลูกกระสุนนะมัน ตกอยู่จะขีดกี่ขีดมันข้ามกี่ขีด <coughs> บางคนไม่รู้ก็ไปปรับกล้องนั่นแหละปรับไปปรับมาอยู่นั่นแหละปรับจนอ่ากล้องจะพังอยู่แล้วมันก็ยังไม่โดนนะบางคนนะนะ แล้วบางทีก็ปืนก็ไม่เสถียรอย่างเงี้ยยิงออกซ้ายออกขวาขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็ไม่ตรงนู่นตรงนี้นะฮะ มันก็มีส่วนนะครับ แต่ที่ผมอยากจะให้ทำก็คือถ้าหากว่าคนที่ยังเล่นไม่เป็นนะเฉพาะคนที่เล่นไม่เป็นสมมติว่าคุณไปยิงนกกินผลไม้ นัดแรกอะถ้าคุณสมมุติว่าคุณมั่นใจแล้วว่าปืนคุณยิงโดนคุณยิงไปแล้วมันไม่โดนอย่างเงี้ย นัดที่สองอ่ะให้คุณยิงองศาที่นกมันอยู่นั่นแหละหาต้นไม้หาไอ้กิ่งมงกิ่งไม้อะไรก็ได้ยิงดู กลุ่มกระสุนมันตกตรงไหน แล้วเวลายิงสัตว์จริงๆนะถ้าเราไม่อยากปรับเราก็เอาใช้ตรงที่เรายิงนั่นแหละยิงสัตว์นะครับกากบาทเราบาทเราก็ไม่ต้องได้ใช้มันนะฮะ แต่หากว่ามันขึ้นขึ้นลงลงนะก็ให้ยิงตามที่มันไปนะถ้ามันออกซ้ายออกขวาอันนั้นนะต้องปรับนะครับนั่นก็ปรับ แต่ถ้าหากว่ามันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะคุณก็ยิงตามนั้นแหละถ้าว่ามันตั้งมากเนี่ย คุณก็ยิงถ้ามันเลยขึ้นไปหนึ่งขีดสองขีดคุณก็ใช้หนึ่งขีดสองขีดนั่นแหละยิง ใส่กากบาทกับไอตัวสัตว์นะ แต่ถ้าหากว่าคุณไปปรับมัน ปรับมันก็ได้นะครับก็ยิงตรงใช้ไอ้ กากบาทยิงยิงเนี่ยมันได้ แต่ เวลาคุณมายิงตรงเนี่ยคุณก็ต้องได้มาปรับอีกนะ แล้วมันก็จะมีผลเสียกับกล้องพวกเนี้ย ปรับบ่อยมากมันก็จะมีผลเสียนะไอตัวกล้องเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่เสียนะมันเสียนะครับ ปรับไปปรับมาบ่อยๆมากๆหมุนไปหมุนมาเนี่ยมันก็จะพังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในการปรับก็ไม่ต้องปรับอะไรมากก็คือ ถ้าปืนเนี่ยเรารู้สึกว่าเออยังไงมันก็ ไม่เสถียรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดูด้วยว่าปืนเราต้องซ่อมยังไงต้องทำยังไงบ้างเหมือนคลิปที่ผมทำมาหรือมีหลายๆคลิปหลายคนเขาสอนเขาทำกันเยอะนะฮะใน YouTube แต่สำหรับผมเนี่ยมันก็มีอย่างที่ผมบอกแหละครับ ผมก็ไม่เคย ซ่อมหรอก ไม่เคยอ่า ปืนมันก็ไม่ค่อยพังด้วยนะ แต่ว่า อันไหนมันพังเราก็ศึกษาตรงนั้นนะครับ ถามว่าผมเคยเล่นมาก่อนไหม ผมเคยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นกระบอกที่ผมซื้อเองนะครับ อีกกระบอกหนึ่งมันเป็นของอ่า พ่อพ่อเมียนะ ผมก็เลยไม่อยากกล้าไปทำอะไรกับ ของเขามาก อันนี้ผมก็เลยซื้อมาเองนะครับ แล้วทีนี้อ่า ถ้าคุณปรับแล้วคุณทำแล้วจากอย่างเนี้ยเล็กเนี่ย ไอ้ที่ผมบอกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย คุณปรับแล้วยังไม่ได้ นะ เรามาปรับสปริงเนี่ยไอ้ตรงสปริงนี่ก็ได้ เอาเหรียญเอาอะไรตัดว่ากันไปใส่กันไปนานานะฮะ แล้วมันยังไม่ได้อยู่ยังไงมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ตรงไม่เสถียรอย่างเงี้ย ก็ถ้าคุณยิงอ่ามากๆไปเนี่ย ยิงประมาณห้า สิบนัด หรือเออไม่ใช่ไอ้ห้าร้อยนัด หรือเป็นพันนัดเป็นเท่าไหร่ก็ช่าง คุณก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณไม่มีตัวที่ อ่าไม่มีตัวที่ ไอเนี่ยไอ ใส่ไปตรงรูเราปืนเนี่ยก็ถอดไอ้นี่ออกนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันไปน้ำมันอ่าที่เขาแถมมากับสูบนะครับ เป็นน้ำมันที่มันหล่อลื่นๆนะ นะฮะพวกที่ใส่ไอโอลิงก็ได้ใส่อะไรก็ได้นะครับ ก็เอาโม่นี่ออก แล้วก็ใช้ปลาย ใช้ปลายไอ้ไอ้เนี้ย แหย่เข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปในท่อเนี่ย ท่อลำเกลียวเนี่ยแหย่เข้าไปแล้วก็เก็บเสียงก็เอาออกนะฮะ แล้วก็ดึงดึงให้ดึงดูว่ามันได้กี่รอบ ดูของผมเด้ ยิงมาประมาณพันกว่านัดนะพันก็ไม่ได้ยิงมากหรอกดูสิครับเนี่ย ดำหมดเลยนะครับเนี่ย มันดำดำมากเลยนะครับ มันจะมีขี้ตะกั่วเต็มอยู่ข้างในนะ <coughs> สำหรับคนที่ไม่รู้นะแต่สำหรับคนที่รู้ก็ เขาก็คงจะทำกันนั่นแหละ ก็ให้คุณดึงออกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคุณไม่ดึงออกอย่างเดียวยิงอย่างเดียวเลยเนี่ยมันมีผลนะครับ จากที่ผมทำดูเนี่ย ตอนแรกใส่เก็บเสียงเอ๊ะมันมันเสียงเบาจังวะ ไม่มันเหมือนเบาๆลูกปืนทำไมมัน เอ้ยยิงมันแปลกๆเว้ยฮะ ทั้งๆที่ผมทำอันนี้พวกนี้หมดแล้วนะ แต่มันก็แรงเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันมันดูเหมือนแปลกๆอ่ะ ผมก็เลยลองเอาเนี่ย เจ้านี่ก็ใส่ น้ำมันแล้วก็ ดึงออกไป ทางปลายท่อดึงหลายๆรอบก็ดี โอ้ยลูกปืนมันก็ลื่นขึ้นนะฮะแล้วก็ ยิงก็เสถียรแล้วก็แรงขึ้นปืนนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่บางคนไม่รู้แต่บางคนที่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็แชร์กันไปนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าใครมีปัญหาอะไรก็พูดคุยกันได้ทาง คอมเมนต์กันนะฮะ เพื่อศึกษากันว่าปืนมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แชร์ความรู้กันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไป หายิงกระแตกระรอก แล้วก็จะทำอย่างที่ผมเคยทำให้ดูแล้วว่ามันจะมีการคลาดเคลื่อนไหม มันจะมีจะดีไหม กลุ่มกระสุนยิงแล้วมันจะอยู่จุดเดิมไหม มันจะเข้าเหมือนเดิมไหม นะฮะ ถ้ามันมีการคลาดเคลื่อนยังไงก็ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ